สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไป
มันจะสั่นๆ
เที่ยวชมบรรยากาศแล้วก็ไหว้หลวงพ่อทันใจที่พระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเห็นว่าสองข้างทางนะครับ ก็จะมีร้านขายมาลัยดอกมะลิที่ใช้ไว้สำหรับแก้บนหลวงพ่อทันใจนะครับ เราก็มาดูบรรยากาศในสองข้างทางนี่ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณทางขึ้นพระธาตุดอยคำ
มาแอวเหนือ ขึ้นพระธาตุดอยคำ
เพื่อที่จะขึ้นไป ไหว้หลวงพ่อทันใจ ส่วน บรรยากาศสองข้างทางก็จะเป็นทางลักษณะของการทางขึ้นขึ้นเขานะครับแต่ก็ไม่ได้ชันมากนักนะครับ รถขับเคลื่อนสองล้อก็สามารถขับขึ้นไปได้ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศพอเข้ามาบริเวณที่ใกล้จะถึงวัดก็จะไม่มีร้านขายพวงมาลัยดอกมะลิแล้วนะ เราก็จะมาถึงทางเลี้ยวที่จะขึ้นเขา ไปบนพระธาตุดอยคำด้านบนนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศ ขึ้นเขาตรงนี้ก่อนนะครับ
ไหวใช่ไหม
การขับขึ้นเขาตรงนี้ก็ต้องใช้เกียร์ต่ำในการขับนะเพราะทาง จะเป็นลักษณะทางขึ้นตลอดเลยนะครับแล้วก็เป็นทางขึ้นแล้วก็มีทางโค้งที่ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่พอสมควรนะครับ
โอ้โห หักศอกด้วย ฝรั่ง ถ้าเป็นกลางคืนขับง่ายครับ เพราะว่าถ้าไม่มีไฟนี่ลัดโค้งอย่างเดียวครับ กลางวันจะมองไม่เห็นครับแต่ถ้า
ตอนนี้เราก็ขับรถขึ้นมาถึงบริเวณด้านบนที่เป็นลานจอดรถนะครับ ก็สองข้างทางก็จะมีร้านค้าก็มีที่จอดรถกว้างขวางพอสมควรนะครับ เราได้ที่จอดแล้ว นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณลานจอดรถนะครับ แล้วก็จะมีร้านค้า ต้องเดินเข้าไปด้านในนะครับ ที่เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อทันใจนะครับ วันนี้ผู้คนก็ไม่ไม่มากนักนะ สำหรับประวัติของหลวงพ่อทันใจวัดพระธาตุดอยคำนะครับ ก็มีอายุ ราว ห้าร้อยสิบ ปีกว่าแล้วนะครับ โดย ประวัติในการก่อสร้างนั้น ตามความเชื่อที่เล่าขาน ต่อๆกันมาของชาวล้านนาว่ามีการก่อสร้างพระเจ้าทันใจนะครับ เฉพาะในอาณาจักรล้านนา ส่วนการสร้างองค์พระพุทธรูปนะครับ ก็ ต้องสร้างให้เสร็จภายในวันเดียวนะครับ เพื่อให้ผู้ที่จะมาขอพรนั้นจะได้ประสบความสำเร็จได้ทันทันใจหวังนะครับ สำหรับวันนี้ผู้คนก็ไม่ไม่ค่อยมากนักนะ เพราะอาจจะเป็นช่วงของวันวันวันธรรมดานะครับ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ ที่ผมได้ขึ้นมา กราบนมัสการตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศบริเวณลานด้านหน้าวัดพระธาตุดอยคำซึ่งจะมีหลวงพ่อทันใจอยู่ด้านในเนาะเดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปกราบหลวงพ่อทันใจด้านในนะครับ สำหรับการกราบไหว้หรือการมาบนขอพรให้ประสบผลสำเร็จดังความมุ่งหวังนั้น ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาบนก็คือเป็นพวงมาลัยดอกมะลินะ
กับทางวัดกิโลกรัมละห้าร้อยบาท
ก็มีตั้งแต่ขั้นต่ำในการ บนขอพรนะครับ
ทางวัดจะนำชื่อวันเดือนปีเกิดของท่าน
ก็ ขั้นต่ำก็คือพวงมาลัยดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป
บรรจุดวงพิชัย หนุนดวงของท่าน
บางคนนี่เขามาบนเป็นหลักหมื่นพวงนะครับ
บรรจุลงใต้ฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณ
เท่าที่ทราบจากคนที่มากราบไหว้ในวันนี้เล่าให้ฟังว่า
และนอกจากนั้น ทางวัดเรายังได้มี
ขอพรสิ่งใดก็
ยักษ์ดอยคำ
ประสบผลสำเร็จนะครับวันนี้ก็จะมาแก้บนด้วยพวงมาลัย
หรือท้าวเวสสุวรรณ ให้บูชา
หนึ่งพัน พวงนะครับหนึ่งพัน
ขนาดเก้านิ้ว
พวง ก็แล้วแต่กำลังศรัทธาที่จะบนนะครับ บนมากบนน้อย แต่ขั้นต่ำก็คือเป็นพวงมาลัยดอกมะลิ ขั้นต่ำคือห้าสิบพวงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ของผู้ที่มีจิตใจศรัทธาที่จะมากราบไหว้ขอพร
เริ่มจาก
เพื่อให้ ธุรกิจหรือสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังให้ประสบผลสำเร็จ วันนี้ก็มีมากมายนะครับ
มาทูบตรงไหน
เดี๋ยวผมก็ให้ชมบรรยากาศโดยรอบแล้วก็จะไปกราบขอพรนะครับ
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้น ผมก็ขอพรด้วยความใจ ด้วย ไหว้ให้ฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยเร็ว
ตรงนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นพวงมาลัยดอกมะลิครับที่คนที่บนไว้เขาประสบผลสำเร็จเขาก็นำพวงมาลัยดอกมะลิมาถวายนะครับ แด่หลวงพ่อทันใจที่พระธาตุดอยคำวัดพระธาตุดอยคำแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็ถ้าดูแล้วก็จะเป็นลักษณะของ อ่าแต่ละถาดนะครับก็จะมีพวงมาลัยอยู่ หนึ่งพันพวงนะครับต่อถาดแล้วแต่นะครับต้องไปดูที่ร้านผมไม่แน่ใจว่าถาดที่เราเห็นตรงนี้เป็น ถาดเป็น สองพัน พวง ห้าพัน พวงก็แล้วแต่นะ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบของคนที่มากราบไหว้ขอพรในวันนี้นะครับ
และวัดพระธาตุดอยคำก็ก่อสร้างขึ้นได้ การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเราลงจากเขาลงมาแล้วก็มีโค้งผาหมอกมีทางขึ้นเขาต้องการอยากจะผาหมอกก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย
เมื่อกราบไหว้ขอพรเสร็จแล้ว บริเวณอีกด้านหนึ่งของวัดก็จะเป็นจุดชมวิวของวัดพระธาตุดอยคำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว ในจุดชมวิวนี้ก็จะมีจุดสำหรับ สายท่องเที่ยวนะครับที่หรือสายมูที่มาไหว้ พระหลวงพ่อทันใจแล้วก็มาเก็บภาพ ตามจุด ชมวิว จุดถ่ายรูป จุดต่างๆนี่แห่งนี้นะครับ เป็นลานกว้างๆเนาะ แล้วก็มีบันไดเดินลงไปด้านล่างได้นะครับ นี่ก็จะเป็นป้ายบอกว่าจุดชมวิวของวัดพระธาตุ ดอยคำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณเป็นเชิงหน้าผาเนาะมองลงไปก็จะเห็นวิวด้านล่างเป็นชุมชนนะครับ เป็นป่าเป็นชุมชน วันนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อน มองลงไปเหมือน ไม่แน่ใจว่าเป็นหมอก นะจางๆหรือเปล่านะ ครับด้านบนนี้ก็มีลมพัดอยู่ตลอดนะ ก็ชมบรรยากาศบริเวณลานจุด ชมวิวนะครับของวัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เมื่อเราได้กราบพระแล้วก็ได้ไปชมวิวแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับ ในบริเวณของวัดพระธาตุดอยคำแล้วก็ก็จะต้องเดินออกบริเวณทางออกก็จะมีระฆังให้เรา ได้ตีนะ อันนี้เราออกมาด้านนอกแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาด้วยกันด้วยบรรยากาศบริเวณลานหน้าวัดของพระธาตุดอยคำตรงนี้นะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ